เสียงเฮของวัดเจ้าบางทราย ส่งหมายเลข8ครับน้องตะวัน เช่นกันครับไม่มีอะไรในกอไผ่นอกจากหนามกับหน่อไม้ ตรงอย่างนี้
แต่ไอ้ความไวมันแย่
เอากีรีนาคพจน์ครับ
ขวาขวาพุ่งขวาอย่างเดียว พุ่งขวาอย่างเดียวพุ่งขวาอย่างเดียว
ทางบางพยอมบางทรายส่งน้องโอมครับหมายเลข11วันไม่เป็นประตูนะครับโอมวางบอลไว้ด้วยความมั่น โอ้โห
ระหว่างเตะจุดโทษนะคะ
เสียง
อย่าเพิ่งเดินไปเดินมานะคะ ขอความกรุณานะคะ ให้เด็กเตะจุดโทษกันก่อนนะคะ รอบชิงนะคะ ขอความกรุณานะคะ อย่าเดินไปเดินมานะคะ
ผลสุด ไอบีมทำได้ และในปีนี้ครับแชมป์รุ่น 12 ปีครับจบลงที่โรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคโพธิ์ FC
ขอแสดงความยินดีกับวัดจอมจากนครสวรรค์ด้วย